เฉยๆเถอะ นะครับบางคนคิดว่าเกษียณหกสิบปีแล้ว นะเอ่อเป็นผู้บริหารมามีเงินอยู่ สองสามร้อย ล้าน ปรากฏมาทำธุรกิจคิดว่าตัวเองเป็นสตาร์ทอัพ <coughs> นะแล้วก็อยากจะเป็นยูนิคอร์นหกสิบแล้วนี่ก็รอวันตายฮะ นะไม่เชื่อลองถามท่านดรสมพรนะครับที่มานั่งฟังผมหรือพี่สุทินนะอายุมากๆกับผมแล้วเนี่ย คือหกสิบแล้วเนี่ยรอวันตายนะ นะครับรอวันตายอย่างผมเนี่ยหกสิบสอง หกสิบสามนี่ก็รอวันตายครับจะตายวันนี้พรุ่งนี้เราไม่รู้หรอก นะครับทุกสิ่งทุกอย่างความจำก็เสื่อมจำอะไรก็ไม่ได้ จัดรายการกฎหมายก็ต้องเปิดตัวบทกฎหมายก็โดนแซวบอกโอ้ยพี่เดความจำไม่ดีอ่ะจริงครับ นะเองเองลองแก่นะลองแก่เท่ากูเนี่ยนะประมาณสักหกสิบกว่าแล้วจะจำอะไรได้อะนะแต่บางคนก็แปลกนะครับเอ่อจำไม่ได้ว่าเป็นหนี้ใครบ้างไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคนหน้าด้าน นะครับไม่เป็นคนหน้าด้านนะครับเป็นหนี้เขาแล้วจำไม่ได้ นะครับว่าใช้หนี้ไปหรือยังนะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคนหน้าด้าน นะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหนี้ก็ต้องใช้เขา นะครับนะเพราะฉะนั้นแก่แล้วอย่าแก่เลยครับเป็นหนี้ต้องใช้เขา เพราะฉะนั้นก็ฝากฝากนะครับพอพอแก่มันก็เสื่อมนะ นะถ้าเรารู้ว่าเรามีจุดบอดตรงไหนเราก็ป้องกันตรงนั้นอย่างผมเนี่ย เป็นคนหลงหลงลืมลืมลืมแว่นตาลืมปากกาลืมสร้อยลืมแหวนลืมเงินลืมทองลืมกระเป๋า เพราะฉะนั้นทางแก้ของเราเรารู้ว่ามีจุดบอดตรงไหนเราก็แก้ตรงนั้นปิดจุดบอดก็คือวิธีการจด นะกระโปรงกระเป๋าเดี๋ยวนี้ต้องออกคล้องคอไว้ ทำอะไรก็ต้องระวังต้องจดต้องอะไรเอารถไปจอดก็ต้องถ่ายรูป นะผมไปกับลูกน้องลูกน้องขับรถเพราะผมไม่ได้ขับรถเองนะครับจอดรถตรงไหนก็ต้องถ่ายรูปไว้บางทีลูกน้องคนขับรถแม่งก็จำไม่ได้ครับ อายุประมาณสักสามสิบมันก็จำอะไรไม่ได้ไอ้เราก็แก่ด้วยโง่ด้วย ลูกน้องมันก็จะหวังพึ่งอะไรก็ไม่ได้มันก็จำไม่ได้เราก็ต้องถ่ายรูปไว้อ่าเสาที่เท่าไหร่ตรงไหนยังไงเผื่อรถหายรถอะไรหาไม่เจอ นะครับนะมันเคยมีคดีคนแก่นะครับแบบเอารถจอดไว้เนี่ยไปจอดแถวอะไรสยามมั่ง นะเมืองทองธานีบ้างอะไรต่างๆที่มันใหญ่ๆไบเทคอย่างเงี้ย รถมันเป็นเป็นพันเป็นหมื่นหาไม่เจอไปแจ้งความบอกรถหายตำรวจเข้ามาวุ่นวายครับ ต้องเช็คกันทุกชั้นทุกฟลอร์สุดท้ายเป็นไงอ้าวลุงจอดไว้นี่ลุงลืม นะครับนะบางคนก็จำรถผิดเห็นสีเหมือนกันก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปนี่เขาเรียกว่าความแก่ นะครับความแก่นะครับถ้าเราเข้าใจผิดก็ไม่มีความผิดฐานลักทรัพย์ครับ นะนะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากเตือนเตือนกันนะครับเพราะว่าคนแก่ก็เป็น เอฟ ซี พี่เดเยอะ นะครับลูกหลานก็ต้องดูแล คนแก่คนเฒ่าด้วยของผมเนี่ยไปที่ไหนผมถ่ายรูปหมด กินข้าวก็เช็คอินกินไวน์ก็เช็คอินทางเข้าทางออกผมถ่ายรูปหมด นะอย่างน้อยๆเนี่ยผมจำอะไรไม่ได้ก็อย่างน้อยๆในมือถือนะเผื่อใครมาทำร้ายผมอะไรผมก็ยังมีหลักฐานนะ ไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยผมเช็คอินตลอดเลยเพราะว่า เดี๋ยวมันมีเรื่องมีราวเราแก่จำไม่ได้แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปไปเก็บเก็บเก็บไว้ กินข้าวกับใครบ้างเพื่อนฝูงก็จำหน้าไม่ได้คือผมเดี๋ยวนี้มันก็ความจำแย่เนี่ยกฎหมายกฎหมายตื่นเช้าก็มาต้องอ่านคำพิพากษาฎีกาเห็นไหม อ่านหมดฮะ อ่านแล้วก็จำไม่ได้ก็อ่านใหม่ นะนะครับอ่านใหม่ก็โดนพวกโซเชียล ไอ้ประเภทไม่สร้างสรรค์อะไรต่างๆก็โอ๊ยพี่เดย์สมองทึบโง่เรียนไม่เก่งอะไรต่างๆไม่เป็นไรครับเราแก่แล้วไม่ต้องเรียนแล้วเราก็เนี่ยอ่านตำรับตำราทุกวันอะนะวันๆมีข่าวสารอะไรใหม่เป็นประโยชน์กับเอ่อ เอฟ ซี ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะนะครับนะครับนะนะเราบอกอะไรที่หลังอย่าแก่จุกรูเอ่อนะครับคนที่บอกว่าคนอื่นโง่คือคือคนอวดฉลาด <laughs> นะครับใช่ครับสบายสบายครับ วันหยุดวันอาทิตย์นะครับก็ตื่นขึ้นมาทานกาแฟ บางคนตื่นขึ้นมา นั่งดื่มเบียร์แต่เช้าเลยหมู่บ้านผมก็มีผมบอกเฮ้ย จะกินเหล้ากินเบียร์ในหลังเลิกงานไม่ดีถ้าไม่ใช่ตื่นขึ้นมาก็เมาเลยไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าหัวลาน้ำ <coughs> เนี่ยเเมาหัวลาน้ำนะครับนะครับเพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาอย่าไปกินฮะ ผมไปเยี่ยมเพื่อนไปอะไรต่างๆเจ้าของร้านเนี่ย นะครับเนี่ยแถวๆเนี่ยใกล้ๆร้านตัดผมแถวๆบ้านผมว่าชื่อนายดันเนี่ยก็เช้าไปเจอกินเหล้า <coughs> ผมไปผมเนี่ย นะไป ให้คำแนะนำตลอดบอกเฮ้ยมึงตื่นขึ้นมากินเหล้าตอนหลังเริ่มไม่ไหวแล้ว เบาลงแล้วก็ดีครับเพราะว่า นะกินเหล้าแต่เช้าไม่ดีฮะต้องไปกินตอนเย็นนิดๆหน่อยๆนะครับ นะครับเข้าใจนะครับ นะ นะครับแล้วก็ นะครับชาวเขมรออกจากไทยหมดหรือยังครับไม่นะครับ ไม่มีใครไปขับไล่เขมรออกจากไทยแล้วครับมีแต่นะครับไอ้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตสองพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ย วันๆแม่ก็เล่นเฟซเล่นเฟซเล่นอะไรทุกวันอะ เช้าขึ้นมาก็โพสต์แล้ว ก็ถึงบอกนะครับให้ลูกน้องยึดโทรศัพท์ นะโทรศัพท์ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตวันๆมันโพสต์อยู่นั่นแหละ ทั้งวันเนี่ยปั่นกระแสสงครามนะหันปืนใหญ่มาทางเมืองไทยบ้างวันนี้มันก็ปั่นอีกแล้ว นะครับปั่นอีกแล้วบอกเดี๋ยวจะเอ่อนะวันนี้ก็มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะเอ่อชวนคนเขมรกลับบ้านบอกบ้านมันมีงานทำ มีเงินให้กู้ยืม นะครับเขมรนะถ้าบ้านคุณเจริญก้าวหน้าจริงไม่มีใครหลบหนีเข้าเมืองมาอยู่ในเมืองไทยแล้วมาทำงานหรอก คนเขมรจะมาอยู่ในเมืองไทยมันก็แสดงว่าบ้านบ้านคุณมันไม่น่าอยู่ใครล่ะอยากไปอยู่ต่างประเทศ ถ้าทำมาหากินในประเทศตัวเองมันมันมันมีความสุขมีรายได้ดีไม่มีหรอกเนี่ยบางคนบอกเขาเรียกอะไรเขมรขี้โม้ นะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาคนเขมรกลับแล้วแล้วก็ไปปั่นกระแสนะครับเดี๋ยวประเทศไทยก็จะเนรเนรเทศคนงานเขมรกลับมันมีที่ไหนแล้วใครจะไปเนรเทศ เนี่ยประเทศไทยก็ใช้แรงงานเขมรก่อสร้างมั่งขายของบ้าง เพราะฉะนั้นฮุนเซนมันก็ปั่นกระแสสองสองคนกับลูกชายมันนะพ่อลูกส่วนพ่อลูกชินวัตรเราก็เป็นไงเงียบ ประนีประนอมสันติวิธี นะครับ พ่อลูกชินวัตรนี่ก็ แหม ไม่รู้นะครับเราก็ดูแล้วมันอ่อนด้อยประสบการณ์หรือเปล่าทำไมแบบอะไรอะไรก็สันติวิธีไม่กระหายสงครามขอบคุณขอโทษเขาเอ่อเจรจาคืบหน้าด้วยดีเขมรให้ความร่วมมือนะครับเอ่อกลัวเขมรเข้าใจผิด เปิดด่านก็อยากให้ตรงใจเขมร บางคนก็เลยถามว่าครอบครัว ชินวัตร นะเป็นครอบครัวผู้นำเขมรหรือเปล่าคนก็เลยสงสัยนะครับนะเปิดด่านก็อยากให้ตรงกันไม่อยากขัดใจเขมรเดี๋ยวก็จะทำให้ค้าขายกันลำบาก เราห่วงใยประเทศเราแล้วครับ ก็ฝากท่านนายกแพทองธารว่าอย่าทำอะไรที่มันแสดงถึงความอ่อนด้อย หวาดกลัวหรือถูกโดนโดนประชาชนในประเทศตั้งคำถามถึงความขี้ขลาดตาขาว นะครับมันต้องแบบเวลาจะโพสต์เพิร์ดอะไรต่างๆทางโซเชียลมันดูหนักแน่นหน่อย เราต้องบอกแผ่นดินของกู กูอยู่มานานแล้ว นะครับนะถ้าจะเอาแผ่นดินของกูไปต้องดวลกันนี่ต้องแบบท่านแม่ทัพภาคสองจริงไหมครับพี่น้องครับ คือบ้านเมืองกำลังเกิดอะไรต่างๆการจะมาเกิดสงครามจะมาเสียดินแดนกันในตระกูลชินวัตรเหรอ เขมรแม่ก็ขู่ทุกวันนี่วันนี้ล่าสุดตะกี้ดูข่าวเขาบอกอะไรนะเขมรทำหนังสือโชว์เลยครับ แม่งโพสอีกแล้ว นะแม่งโพสอีกแล้วครับนะฮุนมาเน็ตฮุนเซนโพสอีกแล้วครับบอกว่านี่ครับเตรียมคำฟ้องเรียบร้อยจะทำหนังสือไปถึงศาลโลกครับดูมันเนี่ย ในขณะที่คนไทยเนี่ย ก็ไป ประเทศเขมรก็ไปนั่งประชุมไอ้ เจ บี ซี อะไรต่างๆมันไม่ได้เห็นหัวเลยคนไทยก็บอกเมื่อวานนี้โอ้โหประชุมคืบหน้าด้วยดีครับเราชนะทางการทูตชนะหาอะไรเขาไม่ได้เห็นหัวเลย ไม่ได้ให้ราคาประเทศไทยเลยแม่งขณะมีการประชุมเมื่อวานนี้วันนี้นะเขมรแม่งไม่สนใจบอกนะพื้นที่อะไรสี่สี่แห่งสี่อะไรต่างๆเนี่ย นะเขมรบอกเดี๋ยวกูจะพาพาเองไปศาลโลก นะครับให้ศาลโลกตัดสินถ้าประเทศไทยไม่ไปก็แสดงว่าประเทศไทยนั้นนะเอ่อไม่รักษามาตรฐานกลั่นแกล้งประเทศเขมรอะไรต่างๆนะครับเห็นนะเรานั่งเจรจาอยู่แม่งเขียนคำฟ้องส่งศาลโลกก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้ให้ราคา ประเทศไทยประเทศไทยก็ต้องนั่งเครื่องบินเสียค่าใช้จ่ายไปประชุมกับมัน นะด้านหน้ามันก็พูดอย่างลับหลังก็อย่าง นะหรือจะเรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกได้ไหมครับพี่น้องเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกได้ไหมครับอืมนะฮะ อืม นะครับนี่แหละครับมันไม่รู้จะอะไรยังไงกันเนี่ย บางคนก็ถามว่าอืมนะครับ นะก็ถามว่าเออ เออนักการเมืองไทยกับนักมันกับนักการเมืองเขมรนี่แม่งพวกเดียวกันหรือเปล่า นะครับนะนะครับเราก็ดูแปลกๆนะเหมือนปอดแหกกลัวเหลือเกิน นะฮะแล้วนี่มันก็บอกจะไปศาลโลกอยู่แล้ว นะครับนะในขณะเดียวกันก็การเจรจามามันจัดให้มีการเจรจาแต่แต่อีกด้านหนึ่งมันก็ฟ้องศาลโลกแล้วเราจะไปประชุมกับมันเพื่ออะไร นะครับบางคนก็บอกว่าเขมรมันหมารอบกัดจริงไหมครับ เออนะครับ นะครับเนี่ยแหละครับดูแล้วครับมันมันยังไงนะฮะอืม นะครับนะเขาเป็นเนี่ยหลายหลายหลายคนก็บอกว่าตระกูลชินวัตรพ่อลูกชินวัตรสู้ตระกูลฮุนเซนไม่ได้ อันนั้นฉลาดกว่าเหลี่ยมกว่าเขี้ยวกว่าเดินเกมเหนือชั้น นะครับนี่เขาวิพากษ์วิจารณ์นะผมไม่ได้วิจารณ์นะเขาบอกว่าดูแล้วเนี่ย นะครับดูแล้วเนี่ยตระกูลชินวัตรสู้ตระกูลฮุนเซนไม่ได้ เหลี่ยมคูเหลือแดกเหลือกินเหลือใช้จริงไหมครับพี่น้องครับ อืมนายกพ่อประธานอ๋อนายกพ่อประธานมานะ นะครับอืมนะครับเราลองเข้า เอ ไอ นะครับเข้า เอ ไอ ไอ้ Chat จี พี ที ลองถามนะครับ นะผู้นำเขมรกับผู้นำไทยใครเก่งกว่ากันมันจะบอกเลยครับลองเข้า Chat จี พี ที เนี่ย นะครับผมก็มีเมื่อวานนี้ก็ให้ลูกชายก็ทำ นะเออนะฮะ นะครับนะครับก็ฝากนายกไทยนะครับเวลาโพสอะไรอย่า อย่าอย่าไปแสดงความขี้ขลาดตาขาวอะไรต่างแสดงความหนักแน่น นะแผ่นดินนี้เป็นของกู แผ่นดินแผ่นแผ่นดินนี้เป็นของกู นะครับกูอยู่มานานแล้ว นะถ้าจะเอาแผ่นดินของกูไปก็ต้องดวลกันแน่ นะครับ นะฮะนะครับ เอฟ ซี ปทุมชัดเจนดีครับ อ่านะครับนะ นะทักษิณเป็นเพื่อนกับฮุนเซนแต่ทำไมไม่สามารถ แก้ปัญหาประเทศอะไรได้ทำไมทักษิณเงียบเลย นะทักษิณเงียบเลยนะครับเรื่องเขมรเนี่ยนะครับ อ่ะเราแทรกไปด้วยเรื่องอิหร่านครับ อิหร่านนะยกเลิกการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์กับสหรัฐผู้นำ อิหร่านระบุมันไม่มีความหมายต่อไปหลังอิสราเอลโจมตีอิหร่านนะครับอืมก็ปรากฏว่า ตอนนี้อิสราเอลก็โจมตีอิหร่านยับ นะครับถ้าดูเปรียบเทียบศักยภาพแล้วเนี่ย อิหร่านประเทศใหญ่กว่า มีพลเมืองมากกว่าเอ่อนะครับอิสราเอลเป็นประเทศเล็กมีพลเมืองเล็กแต่สติปัญญาอิสราเอลนี่เหนือกว่าหลายชั้น อาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นอิหร่านก็สู้อิสราเอลไม่ได้ นะครับในแง่ของการทำสงครามนะสมัยก่อนต้องประเทศใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้วครับประเทศเล็กแต่มันอยู่ที่เทคโนโลยี สติปัญญา นะครับเราดูการวิเคราะห์ของต่างประเทศเนี่ยผมติดตามนะเขาบอกเลยอิหร่านประเทศใหญ่ มีขีปนาวุธมีนั่นมีนี่อิสราเอลก็มีแต่สิ่งที่อิหร่านไม่มีคืออุปกรณ์ป้องกัน นะครับอุปกรณ์ป้องกันที่มันทันสมัย Iron Dome อะไรของเขาเนี่ยนะนะครับอุปกรณ์ในการป้องกันเวลาโดนยิงมาเนี่ยอิหร่านไม่มีไม่เหมือนไม่เหมือนอิสราเอลอิสราเอลเนี่ยบอกโอ้โหนะยิงมาเท่าไหร่ นะโดนัลด์ทรัมป์ส่ง อุปกรณ์ในการป้องป้องกันขีปนาวุธ ยิงมาร้อยลูกก็รับไปได้ก็เกือบหมด นะตกไม่กี่ลูกอ่ะเพราะนั้นก็ยิงมาก็เปลืองเงินเปล่าลูกหนึ่งเป็นร้อยร้อยล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขีปนาวุธมาก็ทำอะไรอิสราเอลไม่ได้เพราะว่าสติปัญญาเขาเหนือกว่าเทคโนโลยีเหนือกว่าเพราะว่าเขามีอเมริกาหนุนหลัง ถึงแม้อเมริกาจะบอกว่าผมไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ นะกับอิสราเอลเขาโจมตีเขาเองไม่มีใครเชื่อหรอกครับ นะอเมริกากับ เอ่ออิสราเอลก็คือกอเอ่อคอหอยลูกกระเดือกเพราะฉะนั้นใครจะไปยุ่งกับอิสราเอลก็ ก็ต้องเจออเมริกา นะครับเป็นคนอยู่เบื้องหลังก็ ต่อหน้าก็บอกไม่เกี่ยวข้องเลย ผมไม่เกี่ยวข้องครับลับหลังแม่ก็ส่งอาวุธให้ส่งเงินส่งอะไรให้ นะครับเพราะฉะนั้นอิหร่านก็ตายลูกเดียวทำอะไรไม่ได้หรอกครับ นะครับแล้วยิ่งทะเลาะกันไปเรื่อยๆอิหร่านก็เสร็จ อิสราเอลนี่มีความฉลาด นะครับมีนักสืบมีสายลับสามารถรู้เลยนะแหล่งผลิตนิวเคลียร์อยู่ตรงไหนผู้นำอิหร่านอยู่ตรงไหนผู้บัญชาการทหารบกนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์เนี่ย นะส่งขีปนาวุธไปยิงไปไงตุยหมด เสียชีวิตเกลี้ยงไม่เหลือเลยครับเรียบร้อยนักวิทยาศาสตร์ ตุยหมดเรียบร้อยครับ นะครับความแม่นยำความฉลาดสติปัญญาอะไรเนี่ย นะอิหร่านไม่มีทางจะไปสู้อะไรเขาได้ นะครับนะสู้ไปก็แพ้ นะครับแล้วยิ่งอิหร่านบอกว่าเดี๋ยวจะมีเป้าหมายทางทหารอะไรของอเมริกาไปยิงเป้าหมายทางทหารของเขาในตะวันออกกลาง เดี๋ยวมันก็โดน เดี๋ยวก็จะเป็นต้นเหตุให้อเมริกาส่งขีปนาวุธแล้วก็มาร่วมมือกับอิสราเอลก็ถล่มอิหร่านเดี๋ยวประเทศก็อาจจะหายไปจากแผนที่โลก นะครับเพราะฉะนั้น นะการทำสงครามเนี่ยมันต้องดูว่าเรามีพรรคมีพวกไหมถ้าเราไม่มีพรรคมีพวกเราไปทะลึ่งตึงตังไปก็เสร็จ นะครับนายกไทยก็ทำดันไปโพสต์ห่วงใยสถานการณ์ อิหร่านกับ นะอิหร่านกับอะไรนะอิสราเอลโดนคอมเมนต์สารแหน นะครับเรื่องเขมร นะตั้งปืนใหญ่เข้ามาในประเทศไทยดันไม่ไป ไปโพสต์ครับ นะดันไปห่วงใยอิสราเอลกับอิหร่าน นะโดนคนในโซเชียลบอกอย่าไปสารแหนนะครับนะครับดันไปห่วงใยนายกไทยนะชินวัตรนี่แหละ ไปห่วงใยอิสราเอลกับอิหร่านไม่ต้องไปไม่ต้องไปสารแหนในในในคอมเมนต์เขาบอกอย่าไปสารแหนก็มาห่วงใยประเทศเราเนี่ยตอนนี้เขมรเนี่ย นะตั้งปืนใหญ่เล็งเข้ามาในประเทศเนี่ยแม่ทัพภาคสองบอกเนี่ยนะครับนะเราก็นายกไม่เห็นไปพูดอ่ะ ไม่ต้องไปห่วงใยประเทศอิสราเอลอิหร่านแล้วครับเอาประเทศตัวเองเนี่ยดันดันไม่ไม่ไปห่วงใยนะโดนโดนโดนคอมเมนต์สารแหน่ไป นะครับสถานการณ์ในบ้านตัวเองไม่ดูไปไปห่วงใยเขาดูเนี่ยนะเขาเรียกสารแหน่นะครับผมผมดูนะ เออนะครับบางบางอะไรที่เป็นเรื่องของเราดันดันไม่ไม่ไปดูไปแลจริงไหมครับพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ นะครับเนี่ยปืนโยงปืนใหญ่เนี่ย